ต้นไลฟ์สะดวกสะดวกหน่อย สักพักนางเห็นตั้งกล้องบ่ได้เด้อนางพีชชอบกล้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ส่วนถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะ แม่ค่ะมานั่งป้อนแม่ค่ะ ก็คือนั่นแหละถ่ายคลิปวันนี้ก็จะมีเด็กมาช่วยป้อนค่ะ กินคนเดียว กินเอง
ก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะหิวข้าวมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็นมะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้เลยไม่สอันสงสัยตาก็จะป้อนแม่ก็หิวนะคะ ก็ไม่ได้สนใดๆเลยก็คือตักใส่ตักใส่คือเก่าค่ะ เนื่องจากหิวมาก น้ำก็ยังไม่อาบนะคะเพิ่งเลิกงานมา
ก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะหิวข้าวมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็นมะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้เลยถ้าเห็นเปิดกล้องเนี่ย ถ้าเขาไม่เข้าเขาก็จะมาเอาหน้ามาโผล่ส่องดูในกล้องค่ะ ว่าเออเราทำอะไรอยู่ อยากรู้อยากเห็นอยากช่วยแม่ไปเลิกงานนะคะก็นี้ก็กินกันสองคนค่ะ นางพีชก็โอ้โหหมวดแม่ใหญ่นะคะ ป้อนค่ะหยิบเอาทีละนิดทีละหน่อย คือจะกินเองมีเด็กป้อนทั้งคลิปเลยค่ะ ได้กินเองแค่ช่วงก็หิวนะคะ ก็ไม่ได้สนใดๆเลยก็คือตักใส่ตักใส่คือเก่าค่ะ เนื่องจากหิวมาก น้ำก็ยังไม่อาบนะคะเพิ่งเลิกงานมา ไม่รู้ว่ามือล้างหรือเปล่านะนางพีชอะแต่ไม่เป็นไร แม่กินได้ขี้มือลูกชายของแม่เองอร่อยคือเก่าจ้าดู ก็คือคลิปนี้
ก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะหิวข้าวมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็นมะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้ชอบยิ่งถ้าป้อนแล้วเรากินนะเขาก็จะชอบค่ะ แล้วก็ป้อนแล้วป้อนอีก จนกว่าจะหมดนั่นแหละ ถ้าไม่หมดก็ไม่เลิกป้อนแม่คือเก่า
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับคลิปกินนะคะ เนื่องจากไม่ลงคลิปกินนานมาก วันนี้ก็ได้ผัดผัดนะคะ เรียกว่าผัดก็ได้หรือว่ามะหมี่รสแห้งก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะหิวข้าวมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็นมะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้กินค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไว้ แล้วก็คือเข้ากันอร่อยมาก ก็คือชอบแล้วแบบรสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะทำให้กินทีไรนะคะ รู้สึกแบบอร่อยอร่อย แต่ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้กินค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไว้ แล้วก็ต้นไลฟ์สะดวกสะดวกหน่อย สักพักนางเห็นตั้งกล้องบ่ได้เด้อนางพีชชอบกล้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ส่วนถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะนั่นแหละ แต่เขากินบ่ได้แม่ไม่ได้แบ่งออกให้ไงมันเผ็ดเขาก็เลยพยายามป้อนแม่ค่ะ เห็นแม่ตักใจจากใส่นางก็หยิบใส่หยิบใส่นี่มีเด็กป้อนทั้งคลิปเลยค่ะ ได้กินเองแค่ ช่วง ไม่สอันสงสัยตาก็จะป้อนแม่เดินเข้ามาเลยค่ะ ถามว่าเขากินไหมเขาไม่กินค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะเผ็ดนิดนึงค่ะ น้องเขายังไม่กินเผ็ดนะคะ น้องพีทก็คือ มานั่งป่วน มือก็จะป้อนแม่ตาก็จะดูนะคะ พี่ๆค่ะ เปิดการ์ตูนไว้ด้วย ดู ตัวเองกินไม่ได้ก็มาป้อนแม่อยู่ความป่วนของนาง เพราะเขาก็ยังไม่ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้กินค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไว้แล้วก็กินอย่างอื่นไปด้วย ก็เลยไม่มีคลิปลง แต่วันนี้ก็คือตั้งใจถ่ายคลิปกินเส้นให้ดูนะคะ พี่ๆค่ะ ก็คืออร่อยด้วยหิวด้วยแหละ เดินเข้ามาเลยค่ะ ถามว่าเขากินไหมเขาไม่กินค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะเผ็ดนิดนึงค่ะ น้องเขายังไม่กินเผ็ดนะคะ น้องพีทก็คือ มานั่งป่วน แต่กินไปกินมาก็มีเด็กมาป้อนนะคะ พี่ๆค่ะ ลูกชายก็อยากป้อนแม่ค่ะ นะพูดถึงก็ได้เลิกงานนะคะก็นี่ก็กินกันสองคนค่ะ นางพีทก็โอ้โหหมวดแม่ใหญ่นะคะ ป้อนค่ะหยิบเอาทีละนิดทีละหน่อย คือ จะกินเองมือก็จะป้อนแม่ตาก็จะดูนะคะ พี่ๆค่ะ เปิดการ์ตูนไว้ด้วย ดู ตัวเองกินไม่ได้ก็มาป้อนแม่อยู่ความป่วนของนาง เพราะเขาก็ยังไม่กินอย่างอื่นไปด้วย ก็เลยไม่มีคลิปลง แต่วันนี้ก็คือตั้งใจถ่ายคลิปกินเส้นให้ดูนะคะ พี่ๆค่ะ ก็คืออร่อยด้วยหิวด้วยแหละ
ก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะ หิวข้าวมากเลย แต่ว่า ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็น มะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้ต้นไลฟ์สะดวกสะดวกหน่อย สักพักนางเห็นตั้งกล้องบ่ได้เด้อนางพีชชอบกล้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ส่วนถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะ ไม่สอันสงสัยตาก็จะป้อนแม่ มือก็จะป้อนแม่ ตาก็จะดูนะคะ พี่ๆค่ะ เปิดการ์ตูนไว้ด้วย ดู ตัวเองกินไม่ได้ก็มาป้อนแม่อยู่ความป่วนของนาง เพราะเขาก็ยังไม่
ก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะ หิวข้าวมากเลย แต่ว่า ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็น มะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้เลย ไม่สอันสงสัยตาก็จะป้อนแม่ก็หิวนะคะ ก็ ไม่ได้สนใดๆเลยก็คือตักใส่ตักใส่คือเก่าค่ะ เนื่องจากหิวมาก น้ำก็ยังไม่อาบนะคะ เพิ่งเลิกงานมา
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับคลิปกินนะคะ เนื่องจากไม่ลงคลิปกินนานมาก วันนี้ก็ได้ผัด ผัดนะคะ เรียกว่าผัดก็ได้หรือว่า มะหมี่รสแห้ง
ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้กินค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไว้ แล้วก็คือข้าวการอร่อยมาก ก็คือชอบแล้วแบบ รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะทำให้กินทีไรนะคะ รู้สึกแบบอร่อยอร่อย แต่ ถ้าเห็นเปิดกล้องเนี่ย ถ้าเขาไม่เข้าเขาก็จะมาเอาหน้ามาโผล่ส่องดูในกล้องค่ะ ว่าเอ๊ะเราทำอะไรอยู่ อยากรู้อยากเห็นอยากช่วยแม่เดินเข้ามาเลยค่ะ ถามว่าเขากินไหมเขาไม่กินค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะเผ็ดนิดนึงค่ะ น้องเขายังไม่กินเผ็ดนะคะ น้องพีทก็คือ มานั่งป่วนคือข้าวการอร่อยมาก ก็คือชอบแล้วแบบ รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะทำให้กินทีไรนะคะ รู้สึกแบบอร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับคลิปกินนะคะ เนื่องจากไม่ลงคลิปกินนานมาก วันนี้ก็ได้ผัด ผัดนะคะ เรียกว่าผัดก็ได้หรือว่า มะ มะหมี่รสแห้ง
มือก็จะป้อนแม่ตาก็จะดูนะคะ พี่ๆค่ะ เปิดการ์ตูนไว้ด้วย ดู ตัวเองกินไม่ได้ก็มาป้อนแม่อยู่ความป่วนของนาง เพราะเขาก็ยังไม่มือก็จะป้อนแม่ตาก็จะดูนะคะ พี่ๆค่ะ เปิดการ์ตูนไว้ด้วย ดู ตัวเองกินไม่ได้ก็มาป้อนแม่อยู่ความป่วนของนาง เพราะเขาก็ยังไม่เข้าการอร่อยมาก ก็คือชอบแล้วแบบ รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะทำให้กินทีไรนะคะ รู้สึกแบบอร่อยอร่อย เดินเข้ามาเลยค่ะ ถามว่าเขากินไหมเขาไม่กินค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาจะเผ็ดนิดนึงค่ะ น้องเขายังไม่กินเผ็ดนะคะ น้องพีทก็คือ มานั่งป่วน หยุดไม่ได้เลยป่วนอย่างเดียวเลยลูกชายก็โอ้ย หยุดไม่ได้เลยป่วนอย่างเดียวเลยลูกชายก็โอ้ยคือข้าวการอร่อยมาก ก็คือชอบแล้วแบบ รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะทำให้กินทีไรนะคะ รู้สึกแบบอร่อยอร่อยแต่ ไม่สอันสงสัยตาก็จะป้อนแม่ค่ะ ไม่รู้ว่ามือล้างหรือเปล่านะนางพีทอะแต่ไม่เป็นไร แม่กินได้ขี้มือลูกชายของแม่เองอร่อยคือเก่าจ้าดู ก็คือคลิปนี้ต้นไลฟ์สะดวกสะดวกหน่อย สักพักนางเห็นตั้งกล้องบ่ได้เด้อนางพีทชอบกล้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ส่วนถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะ ต้นไลฟ์สะดวกสะดวกหน่อย สักพักนางเห็นตั้งกล้องบ่ได้เด้อนางพีทชอบกล้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ส่วนถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะไม่เลิกงานนะคะก็นี่ก็กินกันสองคนค่ะ นางพีทก็โอ้โหหมวดแม่ใหญ่นะคะ ป้อนค่ะหยิบเอาทีละนิดทีละหน่อย คือ จะกินเองถ่ายคลิปวันนี้ ทุลักทุเลกว่าจะได้คลิปนี้มาโอ้โห น้องพีทก็ลุกๆเดินๆนั่งๆแม่ หยุดไม่ได้เลยป่วนอย่างเดียวเลยลูกชายก็โอ้ยเลยว่าจะกินอะไรนะคะ ก็ไปต้มน้ำแล้วก็ลวกแล้วก็แกะซองใส่เลยค่ะ ก็คือชอบกินมากเลยค่ะรสเนี้ย จะกินกับผักสลัดนะคะ ก็กินอย่างอื่นไปด้วย ก็เลยไม่มีคลิปลง แต่วันนี้ก็คือตั้งใจถ่ายคลิปกินเส้นให้ดูนะคะ พี่ๆค่ะ ก็คืออร่อยด้วยหิวด้วยแหละ นี่มีเด็กป้อนทั้งคลิปเลยค่ะ ได้กินเองแค่ ช่วงเลิกงานนะคะก็นี่ก็กินกันสองคนค่ะ นางพีทก็โอ้โหหมวดแม่ใหญ่นะคะ ป้อนค่ะหยิบเอาทีละนิดทีละหน่อย คือ จะกินเอง
ก็ได้นะคะ ก็คือเลิกงานมาค่ะหิวข้าวมากเลย แต่ว่า ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ เห็น มะหมี่อยู่สองห่อ
ก็เลยรู้เลย
หยุดไม่ได้เลยป่วนอย่างเดียวเลยลูกชายก็โอ้ยมีเด็กป้อนทั้งคลิปเลยค่ะ ได้กินเองแค่ช่วงถ่ายคลิปวันนี้ ทุลักทุเลกว่าจะได้คลิปนี้มาโอ้โหน้องพีทก็ลุกๆเดินๆนั่งๆแม่ก็กินอย่างอื่นไปด้วย ก็เลยไม่มีคลิปลง แต่วันนี้ก็คือตั้งใจถ่ายคลิปกินเส้นให้ดูนะคะ พี่ๆขาก็คืออร่อยด้วยหิวด้วยแหละชอบยิ่งถ้าป้อนแล้วเรากินนะเขาก็จะชอบค่ะ แล้วก็ป้อนแล้วป้อนอีก จนกว่าจะหมดนั่นแหละ ถ้าไม่หมดก็ไม่เลิกป้อนแม่คือเก่า ต้นไลฟ์สะดวกสะดวกหน่อย สักพักนางเห็นตั้งกล้องบ่ได้เด้อนางพีชชอบกล้องไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ ส่วนถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายไปหมดนะคะ ไปหมดนะคะดู เดินไปแล้วก็เดินมา แล้วก็มาหยิบมาม่าป้อนแม่